บอกอันนี้เป็นหมูเนาะครับเนาะ
ครับผมเครื่องในหมูครับผมต้มเปรี้ยวจัดครับ
โอ้ในหม้อนี่ราคาหลายไปเลยครับ
50 บาทครับผม
น้ำข้นน้ำใสเนาะนี่เนาะ
น้ำข้นครับผมเป็นน้ำข้นครับ
โอ้เป็นน้ำข้นนะครับ
ครับผมน้ำถ้วยเดียวครับ
น้ำตัวเดียวครับโอ้เป็นเสียบครับอายห่วยๆครับผม อายห่วยๆเนาะโอ้น้ำได้แตกจ้ากๆคือกันเนาะ สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะครับผมพริกนี่เป็นเพียเนาะโอ้ลดลงก็ได้เนาะพริกเนาะ
ครับผม
โอ้ครับ
ลดลงได้ครับผมตามสั่งครับ
จักบาทก่อนเนาะ
ตัวนี้50 บาทครับผม
โอ้ตรงนี้50 บาท ใช้น้ำตัวเดียวน้ำหน่อยก็ได้น้ำหลายก็ได้
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งครับผมตัวนี้ครับ
โอ เค เป็นอาเชียครับพี่น้องอันนี้เป็นหมูเนาะสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อ
50 บาทครับ
ครับ50 บาทครับผมขอบคุณครับผม เตรียมเลยเนาะผมก็เตรียมไว้รอลูกค้า โอ้ชัวร์ครับผมเป็นอาเซียครับ มีทั้งลวกจิ้มนะครับผม ถึงตั้งไว้รอ ผู้ที่ไม่อยากเลือกก็เอาหยิบเป็นถุงไปได้เลยนั่นครับผม ขอบพระคุณมากครับผม